สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาทำโพรงล่อผึ้งด้วยท่อนมะพร้าวนะครับ ท่อนมะพร้าว
วันนี้ทำอะไรคะ
ที่ตัดมาเรียบร้อยแล้ว
ขุด ขุดอะทำอะไรคะเนี่ย
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ความสูง นะครับ
โพรงมะพร้าว
เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ยี่สิบห้า สามสิบ ก็แล้วแต่ขนาดของต้นมะพร้าวนะครับ
อ๋อ
เราอาจจะไม่ได้เน้นในรัง รวงรังเยอะนะครับ
มันดุงเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นต้นตาลนี่ก็จะได้โพรงใหญ่
ไหนคะ
นะครับ การตัด
โอ
ด้วย
้
เลื่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเจาะใช้เลื่อยแทงเข้าไปแล้วก็มาเจาะ ไส้ข้างในนะครับ ทำเป็นโพรง นะครับ ก็ตากให้แห้งนะครับ แล้วค่อยเอาไปอบ ไปเผาไฟ อบด้วยไข่ผึ้งอะไรต่างๆนะครับ แล้วค่อยไปวางไว้ ที่จุดล่อที่เราสนใจนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ถ้าสนใจก็ไปที่เพจผึ้งโพรงป่าและชันโรงอุดรธานี นะครับ มีสาระความรู้ที่นั่น เยอะแยะมากมายนะครับ สวัสดีครับ